ผมสมดุลอุจเจริญ พรรคก้าวไกลเขต 7เชียงใหม่เบอร์ 2ครับผม ซึ่งประกอบด้วยอำเภอฝางอำเภอแม่อาย
เอาเลย อันนี้นะครับก็จะปลดล็อกเรื่องที่ดินให้กับพี่น้องทั้งหมดนะครับเดี๋ยว ขอบคุณครับ
ท้องถิ่นจะตอบโจทย์ได้นะครับพี่น้องเพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับผมว่าถนนหนทางนะครับประปาจะต้องดีนะครับ
ลำดับถัดไปพบกับผู้สมัครสสที่เคยเป็นครับไม่เคยห่วงใยไม่เคยดูแลเอาใจใส่เท่าที่ควรครับดังนั้นจึงต้องมีณรงค์ชัยเตโมครับลงสมัครสสและขอทำหน้าที่นี้ทั้งในพื้นที่และในสภาขอโอกาสผมณรงค์ชัยเตโมเชียงใหม่เขต10หมายเลข5ครับกาให้เกียรติกาก้าวไกลทั้งสองใบครับกาให้เกียรติกาก้าวไกลทั้งสองใบครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับตบมือครับตบมือครับตบมือครับ
บัตรสีเขียวเลือกเบอร์ 31 พรรคก้าวไกลเลือกพลอยเข้าไปเป็นสสเข้าไปเลือกพิธาเป็นนายกแล้วจะได้ที่ปรึกษานายกคือคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเจ้า ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ซึ้งใจมากเลยค่ะวันนี้เมื่อกี้นั่งอยู่ข้างบนนี้วิญญาณวีรชนของเราครอบครัวของพวกเขาสิ่งที่พวกเขาต้องการในวันรำลึก ในทุกปีไม่ใช่การ ร้องเพลงไม่ปล่อยให้ลูกหลานของพวกเราและคนรุ่นต่อไปต้องเผชิญชะตากรรมแบบเดียวกับพวกเราอีกเลือกก้าวไกลทั้งสองใบเปลี่ยนอนาคตการเมืองไทยไปตลอดกาลขอบคุณค่ะ
เมื่อสักครู่นี้ผมบอกทุกท่านไปแล้วว่าเป็นยังไงครับผู้สมัครของเรานี่ขนาดเป็นผู้สมัครยังไม่ผ่านสภาเลยแม้แต่วันเดียวนะครับ
เราคัดสรร ผู้สมัครแบบบัญชีรายชื่อเพื่อสะท้อน ภาพของประชาชนในทุกๆกลุ่มทุกความหลากหลายนะครับไม่ใช่ว่าดูแต่เสียงส่วนใหญ่อย่างเดียวแต่ว่าชนกลุ่มน้อยเสียงส่วนน้อยก็ต้องได้รับความเคารพด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น ผมก็งงว่าผมพูดอะไร แม่ ขอเสียงปรบมือต้อนรับดังๆให้กับผู้ช่วยหาเสียงพรรคก้าวไกลพรรณิการ์
ปลายปากกา เอาปลายปากกาของเราเป็นอาวุธที่แหลมคมกว่าปืนเป็น
มากกว่านั้นขอเสียงชาวมวลชนจังหวัดเชียงใหม่ในตรงนี้ทุกคนเลย ข้างหลังโบกธงเลย โบกไม้โบกมือจากด้านโน้นส่งเสียงขึ้นมาดังๆพี่น้องตรงสี่แยกตรงสี่แยกเราเห็นอยู่ส่งเสียงดังๆขึ้นมา ข้างหลังนั้นตรงตลาดได้ยินไหมครับขอส่งเสียงดังๆตรงนี้อย่าแผ่วตรงนี้อย่าแผ่วเอาเสียงมาเอง ด้านนี้ด้านนี้เสียงยังมา เสียงมาเสียงดังๆเสียงดังๆต้อนรับนายกคนที่30ของเมืองไทยพิธา ลิ้มเจริญรัตน์
เอาไหนๆมากันเยอะขนาดนี้ สู้สามย่านที่กรุงเทพสู้ไม่สู้ สู้สะพานหินที่ภูเก็ตสู้ไม่สู้ ตอนนี้อยู่สามกษัตริย์ที่เชียงใหม่ แก้ที่เกากาพรรคอะไร ฝั่งซ้ายกาพรรคอะไร ฝั่งขวากาพรรคอะไร ข้างหลังล่ะ ครั้งสุดท้ายเอาให้ถึงสามย่านดังๆพร้อมกัน14ยังหยุดก่อน14 พฤษภากาพรรคอะไรดังๆ
วันนี้พวกเราต้องขอสวัสดีและขอตัวลาพบกันใหม่พรุ่งนี้ที่เวทีจังหวัดเชียงรายหลังลานบุรีสวัสดีครับ
คุณทีมมองกล้องหน่อยมองหน่อย
ขอบคุณครับ ประชาสัมพันธ์สำหรับพี่น้อง
ขอท่านอื่นๆผู้สมัครและท่านอื่นๆลงจากเวทีก่อนนะคะถ้ายิ่งช้าทุกคนยิ่งรอนานนะคะ ไม่ได้แน่นอนที่เราจะถ่ายกับทุกคนนะคะขอให้ ท่านที่เต็มใจจะต่อมาต่อคิวตรงนี้นะคะต่อคิวตรงนี้ค่ะ ขอทีมงานค่ะ ขอทีมงาน มีใครมีธงให้ยืมไหมคะ ขอทีมงานคิวว่างตรงนี้นะคะ อย่าเพิ่งขึ้นเวทีนะคะทุกท่านนะคะขอเฉพาะรูปไม่เอาวิดีโอนะคะไม่ลายเซ็นนะคะเพื่อความรวดเร็วแบ่งปันกันนะคะอยากให้คนได้ถ่ายกันมากที่สุดไม่มีวิดีโอไม่มีลายเซ็นนะคะขอรูปถ่ายอย่างเดียวค่ะ หัวคิวอยู่ตรงนี้นะคะขึ้นมา
รบกวนทีมงานดูด้านหลังด้วยนะครับด้านนั้นรู้สึกคนจะเยอะไปนิดนึงนะ
นะคะด้านหน้าไม่ขึ้นเวทีนะคะ ขึ้นทางด้านซ้ายนะคะเวทีขึ้นทางด้านซ้ายของพวกท่านนะคะแล้วก็ลงทางด้านขวานะคะเวทีขึ้นทางด้านซ้ายของทุกท่านนะคะแล้วก็ลงทางด้านขวานะคะ
งานนะครับท่านใดอยู่ครับขึ้นทีละสองคนดีกว่านะครับผม
โอเคไปเลยครับ
เดี๋ยว
ขอบคุณมากครับ
งานนี้ก็รอเดี๋ยว
ครับหนึ่งสองสามเรียบร้อยครับต่อเลยครับต่อเลยครับ น้องหนึ่งครับหนึ่งสองสามเรียบร้อยครับเลยครับมาเลย ต่อเลยครับโอเคหนึ่ง สองสามเรียบร้อยครับเอาเลยครับมาเลยมาเลยเดินต่อเลยครับต่อเลย
สองคนค่ะเชิญเลยค่ะเดี๋ยวเป็น
รบกวนไม่ขึ้นเวทีนะครับ รบกวน ให้ติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งไปเลย
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
ที่รองน้ำก็ขึ้นเวทีนะครับ